คุณผู้ชมครับกลับมาติดตามช่วงสุดท้ายของรายการ Money Insight นะครับในช่วงที่ผ่านมาในตลาดทุนบ้านเราก็มีการพัฒนาตราสารทางด้านการเงิน แล้วก็ตราสารต่างๆออกมาเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าเปรียบเทียบกับในตลาดโลกแล้วเนี่ยเรายังน่าจะมีตราสารที่มากกว่านี้ออกมาอีกครับและการพัฒนาตราสารเหล่านี้จะมีประโยชน์อย่างไรต่อเศรษฐกิจและการลงทุนของคุณผู้ชมนะครับวันนี้เราจะไปพูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรยุทธนาเศรษฐปราโมทผู้อำนวยการร่วมหลักสูตรเศรษฐศาสตร์การเงินของ
ค่ะ
NIDA นะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
อาจารย์คะตราสารทางการเงินตลาดทุนเองนะคะบ้านเราตอนนี้จะมองว่าเพียงพอต่อการลงทุนหรือว่าในการป้องกันความเสี่ยงไหมคะ
ก็ปัจจุบันบ้านเราเนี่ยเกี่ยวกับตราสารทางการเงินเนี่ยก็มีการพัฒนาอยู่ต่อเนื่อง
ค่ะ
ครับ
ฮะแต่ว่าถ้าเกิดเทียบกันในต่างประเทศที่เขามีการพัฒนามาก่อนบ้านเราเนี่ย
อืม
เราก็ยังยังต้องพัฒนาอีกอีกเยอะฮะใน
ค่ะ
ครับ
ส่วนตัวนี้
อืม
ครับอาจารย์มองว่าตราสารอะไรที่เป็นตราสารหลักๆที่เราควรจะพัฒนาไปแล้วก็น่าจะมีประโยชน์กับการลงทุนของของบ้านเราฮะ
ฮะ อย่างส่วนของวันนี้เนี่ยหลักๆที่ผมจะพูดก็จะมีอยู่สามตัว
ครับ
ก็คือที่เป็นเกี่ยวกับพันธบัตรที่อัตราดอกเบี้ยเนี่ยสามารถปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ตามอัตราเงินเฟ้อ
อืมครับ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็อันที่สองก็คือเกี่ยวข้องกับตัวของฟิวเจอร์ที่เป็นเกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ย
อืม ค่ะ
อืมครับ
นะฮะ แล้วก็ที่สามก็คือเกี่ยวข้องกับไอตัวของอนุพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับความผันผวนของตลาด
ค่ะ
ครับ
อ่า
เริ่มต้นที่ตัวแรกกันก่อน
ครับ
ฮะ
ค่ะ
ในส่วนของตัวแรกเนี่ยที่เป็นพันธบัตรที่อัตราดอกเบี้ยมีความผันแปรตามเงินเฟ้อได้เนี่ย
ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นอีกเครื่องมือหนึ่งที่ต่างประเทศมีการออกมา
อืม
ก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็มีประโยชน์ทั้งในแง่ของการลงทุน
อืม
และก็ในแง่ของการวิเคราะห์เชิงนโยบาย
ค่ะ
ครับ
ครับอย่างในแง่ของการลงทุนเนี่ยหลายครั้งเวลาที่เรามีการกำหนดอัตราดอกเบี้ยนโยบายหรือว่ากำหนดอัตราดอกเบี้ยต่างๆเนี่ยเรามักจะกังวลว่าดอกเบี้ยเนี่ยมันจะไม่สามารถเอาชนะเงินเฟ้อได้
อืม
อืม
ซึ่งถ้าไม่ชนะเงินเฟ้อได้เนี่ยมันก็มีผลเสียตกกับคนบางกลุ่ม
ใช่ค่ะ
อ่า
โดยเฉพาะคนที่รายได้หลักๆเนี่ยมาจากดอกเบี้ย
อัตราดอกเบี้ย
ก็
อืม
ครับ
คือผู้สูงอายุเนี่ยที่
ค่ะ
ปัจจุบันบ้านเรากำลัง concern ว่าเรากำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเนี่ย
ใช่ค่ะ
ครับ
ที่เขาไม่ได้ทำงานแล้วแต่เขามีเงินออมเงินเก็บอยู่
อืม
ครับ
แล้วก็เขาก็มีรายได้จากเงินออมเงินเก็บที่เขาสะสมมาตอนช่วงทำงานเนี่ย
ค่ะ อืม
อืม
ซึ่งไอ้ตัวนี้เนี่ยมันเขาก็มีความเสี่ยงว่าถ้าเกิดอีกหน่อยดอกเบี้ยมันต่ำอย่างเงี้ยเช่นช่วงนี้แต่เงินเฟ้อมันเริ่มสูงขึ้นเนี่ย
ครับ ครับ
เงินออมที่เขาได้มันก็จะ
อัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงตอนนี้ติดลบด้วย
ใช่ติดลบแล้วเขาเงินเขาได้ก็จะไม่เพียงพอ
พูดง่ายๆคือขาดทุนนั่นแหละ
ค่ะ
ใช่แ
จากอัตรา
อืม
ต่ถ้าเกิดเรามีตราสารที่มันรับประกันให้เขาได้ว่ายังไงผลตอบแทนเขาเนี่ยชนะดอกเบี้ยแน่นอนเนี่ย
ดอกเบี้ย
ค่ะ
นะฮะอันนี้ไอ้ชนะเงินเฟ้อแน่นอนใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์
ครับ ก็คืออัตราดอกเบี้ยที่ที่พันธบัตรแบบนี้จะให้ก็คือสมมุติว่าเงินเฟ้อ สามเปอร์เซ็นต์ ก็จะให้ สามเปอร์เซ็นต์ บวกเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ว่าไปแบบ
อืม ใช่
เป็นส่วนเพิ่มไป
นี้แหละฮะ แล้วพออัตราเงินเฟ้อเปลี่ยนแปลงไปจนเหลือ
ใช่
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะได้ดอกเบี้ยลดลง
ลดลงใช่
แต่จะมากกว่า
อืม
เงินเฟ้อ
เงินเฟ้ออย่างที่บอกไว้ก็คือกี่
อืม
ใช่
เปอร์เซ็นต์ว่าไป
ใช่
ค่ะแล้วเขาเอาเงินตรงนี้ไปลงทุนในไหนคะถึงสามารถสร้างผลตอบแทนได้แบบนี้
ก็มันเป็นโครงสร้างของการออก อ่าตราสารเนี่ย
ค่ะ
อืม
ก็คือถ้าสารเนี่ยส่วนใหญ่ออกมา serve demand ของคนที่อาจจะมีความต้องการดอกเบี้ยต่างกัน
อืม
อืมครับ
ค่ะ
บางคนต้องการดอกเบี้ยที่เป็นตัวเงิน fix ตลอดช่วง
ครับ
นะบางคนต้องการที่เป็นดอกเบี้ยที่เป็นดอกเบี้ยที่แท้จริง
อ
เบี้ยที่พักเฟ้อ
อ่า
ืม
fix ตลอดช่วง
ครับ
ใช่เพราะฉะนั้นเวลาที่ออกมาหลายเขาก็ออกมาตามความต้องการของคนในระบบ
ค่ะ
อ่าใช่ก็คือตลาดเมืองนอกเนี่ยตลาดพันธบัตรมันบูมเขาก็เลยต้องออกในหลายๆรูปแบบเพื่อที่จะได้
เศรษฐกิจ เนี่ย ใช่
ตอบสนอง
ดึงดูดความต้องการได้ต้องแข่งกับเจ้าอื่นๆที่ออกออกบอลด้วยกันด้วย
ครับ
ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของรัฐบาลที่ออกอย่างนี้เยอะใช่
อืมอันนี้ประชาชนจะได้ประโยชน์เพราะว่าเป็นในแง่ของการลงทุนและในส่วนของนโยบายค่ะอาจารย์
อืมครับ ครับ
ในส่วนของนโยบายละ
ประโยชน์
มีมิติอื่นไหมฮะ
ใช่ในส่วนนโยบายในส่วนของตัวนี้เนี่ยหลักๆก็คือเวลาที่ไอตัวของผลตอบแทนเนี่ยมันแปรผันตามอัตราดอกเบี้ยไอ้แต่ตามเงินเฟ้อได้เนี่ย
ค่ะ
ครับ
ไอตัวของอ่าราคาของบอลเนี่ยก็จะเป็นตัวแทนของการคาดการณ์เงินเฟ้อที่เกิดขึ้นในอนาคต
อ
อ่
อย่าง
ื ม
า
ใช่อย่างล่าสุดอเมริกาเพิ่งมีการออกพันธบัตรนี้ล็อตใหม่ออกมาของรัฐบาลเนี่ย
เป็นละ ครับครับครับ
เขาก็มีการวิเคราะห์ว่าประชาชนมองว่าเงินเฟ้อในอนาคตเนี่ยจะปรับตัวสูงขึ้น
ครับ
ค่ะ
เออเพราะว่าอ่าถึงแม้ว่าปัจจุบันเงินเฟ้ออเมริกาต่ำมากแต่พอ
ครับ ครับ
อืม
ออกไอ้พันธบัตรนี้มาเนี่ยได้รับความนิยมล้นหลาม
อ่า
ก็แสดงว่าประชาชนมองว่าอีกหน่อยเนี่ย
อัตราเงินเฟ้อน่าจะเพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้นใช่ก็เลยหันมาลงทุนในตราสารพวกนี้เยอะขึ้น
ครับ ครับเพราะว่า
ค่ะ
ฮะ
ในตลาดรองเนี่ยเขาก็จะจะจะมองกันว่าว่าราคามันต้องสะท้อนออกมาซึ่งซึ่งตรงนี้มันมีผลของเงินเฟ้ออยู่ในนี้ด้วยตลาดก็จะเป็นคนคอย
ใช่ ใช่ ใช่
ช่วยประเมินเองว่าเงินเฟ้อในอนาคตเป็นอย่างไรแล้วเราเชื่อ
ใช่แล้ว
อืม
เชื่อที่ตลาดประเมินได้มากน้อยแค่ไหน
ก็มันก็ต้องไปวิเคราะห์เทียบกับอ่าเครื่องมืออื่นเนี่ยอย่างเช่นตราสารการเงินอื่นที่เอามาใช้ในการวิเคราะห์เกี่ยวกับการคาดการณ์เงินเฟ้อได้เนี่ย
ครับ ครับ
ก็จะมีอย่างเช่นที่ตลาดทรัพย์เพิ่งออกมาไอตัวของ Interest Future
อ่าครับ
ค่ะ
ก็คือ Bond Future
ครับ
นะไอตัวนี้ก็จะมีประโยชน์ในแง่ของทั้งในแง่ของการลงทุนและก็ในแง่ของเชิงนโยบาย
ครับ
อย่างเช่นในแง่ของการลงทุนเนี่ยก็คือตัวนี้หลักๆเนี่ยวัตถุประสงค์หลักๆก็คือเพื่อที่จะป้องกันความเสี่ยงใน
ครับ
ค่ะ
การลงทุนในส่วนของ
ครับ
ตราสารหนี้
ตราสารหนี้ใช่โดยเฉพาะการที่ถือตราสารที่มี
ครับ
ระยะยาว
maturity ยาวๆซึ่งตัวนี้จะมีความ
อืม
sensitive กับไอตัวของอัตราดอกเบี้ยที่คาดหวังของตลาด
ครับอย่างบ้านเราก็คือ
นะ
interest future ในบอลห้าปี
นะ
อ่าครับ
ก็ยังอยู่ในช่วงที่กำลังพัฒนาแต่ของต่างประเทศเนี่ยพัฒนาเยอะกว่าไทยเยอะ
อ่าครับ
อืม
ฮะ
ตรงนี้มีประโยชน์ยังไงบ้างในในของ Interest Future นอกเหนือจากการปิดความเสี่ยงของคนที่ลงทุนในตราสารหนี้แล้ว
ใช่เนื่องจากทางด้านการป้องกันความเสี่ยงจากการลงทุนเนี่ยในแง่ของนโยบายเนี่ยใช้ผลใช้ตัวนี้เนี่ยเยอะมาก
ค่ะ
ครับ
อันที่สำคัญก็คือหนึ่งก็คือในการคาดการณ์แนวโน้มเศรษฐกิจเนี่ยอย่างในปัจจุบันเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เรามักจะจับตามองเกี่ยวกับการคาดการณ์แนวโน้มเศรษฐกิจก็คือการพยากรณ์ของธนาคารแห่งประเทศไทย
ครับ เออครับ
ที่เขาจะมีการพยากรณ์แนวโน้มเศรษฐกิจล่วงหน้าสองปีเนี่ย
อืม ค่ะ
โดยปกติขั้นตอนที่เขาใช้ในการพยากรณ์เนี่ยเขาก็จะมีการกำหนดข้อสมมติเกี่ยวข้องกับภาวะเศรษฐกิจ
อืม
ครับ
โดยเฉพาะข้อสมมติเกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ยในอนาคต
อืม
ซึ่งปัจจุบันที่ใช้อยู่ก็คือสมมติให้อัตราดอกเบี้ยเนี่ยคงที่
ค่ะ
ครับ
เท่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบันแต่เพราะโดย policy ของแบงก์ชาติเนี่ยเขาไม่สามารถบอกได้ว่า
อาจะขึ้นหรือไม่ขึ้นอ่าใช่ใช่
เขาเขาคิดว่าจะขึ้นหรือจะลงอะไรเพราะมันจะมีผลต่อการตัดสินใจเชิงนโยบาย
ใช่ค่ะ
ใช่แต่ถ้าเกิดในต่างประเทศเนี่ยเขาจะมีตราสารทางการเงินของตลาดการเงินเขาก็จะบอกได้
อ่า
อืม
ว่าอันนี้เขาไม่ได้คิดเองเขาใช้ในส่วนของ
อ่า
อ่าดอกเบี้ยที่มันอยู่ในตลาดเงินมาใช้ในการพยากรณ์อนาคตแต่ของ
ข้อมูลจริง
ครับ
บ้านเราเนี่ยมันยังขาดตรงนี้อยู่เพราะฉะนั้นเวลาที่เขา
อื
อืม
ม
ใช้เนี่ยก็จะอ้างอิงว่าคงที่ตลอด
ครับซึ่งในความเป็นจริงมันไม่สะท้อนความเป็นจริง
เนี่ย ใช่อย่างเช่นถ้าเกิดเราคาดการณ์ว่าดอกเบี้ยจะคงที่ประมาณ หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ครับ
ในพยากรณ์ล่วงหน้าไปสองปีเนี่ยสิ่งที่จะเจอคือค่าพยากรณ์ในปีสองปีข้างหน้าเนี่ยอาจจะสูงเกินไป
อ่า อาจจะไม่แม่นยำอืมครับ
ใช่เพราะว่ากำหนดให้ดอกเบี้ยต่ำแต่ที่จริงๆตลาดจะรู้ว่าอีกหน่อยมันมันจะปรับขึ้น
ค่ะ อ
อ่าครับ
หรือว่าบางทีกำหนดดอกเบี้ยสูงในช่วงที่เงินเฟ้อสูงเนี่ยและพยากรณ์ล่วงหน้าไปสองปี
ืม
ครับ
สิ่งที่เจอคือ
ก็จะต่ำพยากรณ์ต่ำเกินไป
ก็จะต่ำใช่ทั้งที่ตลาดก็จะรู้ว่ามันไม่สูงตลอดสองปีหรอกเดี๋ยวมันก็จะปรับลงมาเมื่อสถานการณ์มันดีขึ้น
อ่า อ่าครับ ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมถ้าเกิด
ก็คือให้ตลาดช่วยประเมินดอกเบี้ย แล้วก็จะใช้ข้อมูลนี้ประเมินเศรษฐกิจได้อีกทีหนึ่งได้อย่างแม่นยำขึ้น
ใช่ ใช่แล้วก็ไม่ขัดแย้งกับไอ้หน้าที่ในการกำหนดนโยบายการเงินด้วย
ค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะนอกเหนือจากนี้เอง
แล้วก็นอกจากนี้ก็ใช้ในการวิเคราะห์เงินเฟ้อในอนาคตที่คาดการณ์ได้ด้วย
อ่า
อืม
อืม
ครับ
ก็เป็นประโยชน์ทางด้านสามสามด้านด้วยกันนะ
สองตัวละ
ใช่
คะอีกหนึ่งตัวละคะที่อาจารย์บอกว่าว่าน่าจะมีในบ้านเราแล้วก็เป็นประโยชน์ด้วย
แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยอันนี้อาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยกันหน่อย
อืม
ครับ
ก็คือตราสารที่อ้างอิงกับความผันผวนของตลาด
ค่ะ
อืม ครับ
ความผันผวนของตลาดก็คือตลาดที่มีแนวโน้มที่จะขึ้นหรือลงอย่างค่อนข้างแรงใช่
แรงๆอ่า
ตลาดทุนใช่ไหมคะอาจารย์
แล้วก็เยอะ ใช้ตลาดทุนส่วนใหญ่จะอ้างอิงกับตัวของหลักทรัพย์เพราะว่าหลักทรัพย์เป็นสินทรัพย์ที่
ครับ มีความผันผวน
ราคาเนี่ยมันค่อนข้างผันผวนเยอะ
อือหือ
ครับ
เนี่ยแล้วก็ความผันผวนของหลักทรัพย์เนี่ยเป็นประเด็นที่นักลงทุนเนี่ยให้ความสนใจแล้วก็ระวัง
อ่าครับ
นะฮะ ซึ่งในส่วนของตัวนี้เนี่ยในต่างประเทศเนี่ยเขาก็จะมีตราสารที่อ้างอิงกับความผันผวนว่าตลาดผันผวนสูงผันผวนต่ำอะไรเงี้ย
ครับ
ค่ะ
อย่างในอเมริกาเขาจะมีตัวที่เขาเรียกว่าเป็น วิก ใช่ Volatility Index ที่
อ่าใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
ส่วนใหญ่จะอ้างอิงของอ่า ซี บี โอ อี
อืม
ค่ะ
นะฮะที่เขามีการคำนวณแล้วก็นอกจากทำเป็น index แล้วเนี่ยยังเอามาทำเป็นตราสารทางการเงินที่ใช้ในการซื้อขายด้วย
อ่าใช่
อืมแล้วประโยชน์ของมันคืออะไรคะอาจารย์
ก็หลักๆประโยชน์ก็คือในแง่ของการลงทุนเนี่ยก็จะมีถ้าเกิดใครที่ต้องการเก็งกำไรจากความผันผวนเนี่ยสามารถที่จะซื้อตราสารตัวตัวนี้ได้
ครับ
อย่างเช่นในต่างประเทศเนี่ยเขาจะมีกลยุทธ์ที่เขาเรียกว่า volatility trading
ครับ
อันนี้มันมาจากทฤษฎีการเงินว่าในแง่ของราคาหลักทรัพย์เนี่ยในระยะสั้นเนี่ย
อืม
อืม
ความสามารถในการพยากรณ์จะต่ำมาก
อืมค่ะ
ครับ
เราจะประเมินราคาหลักทรัพย์พรุ่งนี้มะรืนนี้เป็นยังไงเนี่ยหรือว่าเดือนหน้าเป็นยังไงยาก
ไม่รู้
ยาก
มาก
อืม
นะแต่ถ้าเกิดประเมินความผันผวนจะง่ายกว่า
อื
ครับ
ม
เพราะว่าตลาดจะมีลักษณะที่เรียกว่าความผันผวนมี persistent เนี่ย
ค่ะ
อ่า
เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยเราก็สามารถที่ใช้ในการเก็งกำไรได้
อือหือ
ครับ
ซึ่งในส่วนของ hedge fund ต่างประเทศนี่ใช้ใช้เยอะ
ค่ะ
อ่า
นะฮะและในแง่ของการป้องกันความเสี่ยงเนี่ยตัวนี้ก็ช่วยป้องกันความเสี่ยงได้ว่าถ้าเกิด คนที่มีการ จัดสรรการลงทุนอย่างเงี้ยโดยที่คาดการณ์ความเสี่ยงระดับหนึ่งถ้ามันสูงกว่าที่คาดการณ์เขาสามารถที่จะ
ค่ะ
มีเครื่องมือในการปิดใช่จำกัดกรอบความเสี่ยงได้
จำกัดกรอบความเสี่ยงได้
อ่า
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่บ้านเราตอนนี้กำลังฮิตกันมากขึ้นก็คือตราสารทางการเงินพวก option ต่างๆเงี้ย
อ่า
ค่ะ
หรืออย่างที่เป็น
ครับ
option ไกลๆอย่างเช่น warrant เนี่ย
อ่าใช่ค่ะ
ครับ
ดี ดับเบิลยู เนี่ยนะฮะไอตัวนี้เนี่ยบริษัทที่ออกตราสารเนี่ย ทั้ง ดี ดับเบิลยู ทั้งในแง่ของทางด้าน call กับ put เนี่ยก็คือเหมือนก็ออก option
ครับ
ใช่เหมือนก็เหมือนก็ขาย
อืม
option ทั้ง call ทั้ง put ซึ่งอันนี้เนี่ย
ใช่ค่ะ
ความเสี่ยงมันเกิดขึ้นต่อเมื่อตลาดมีความผันผวนค่อนข้างสูง
อืมครับ
ก็คือทำให้ราคาหลักทรัพย์มันขึ้นหรือว่าลงเกินกว่า ไอตัวของตราสารที่เขาออก
อ่าครับครับครับ
นะ เนี่ยเพราะฉะนั้นในส่วนของตัวนี้เนี่ย อ่า มันก็ต้องมีค่า premium fee ต่างๆ เพื่อให้ cover ความเสี่ยงแก่ที่
อืม
อืม
เขาต้องแบกรับแทนผู้ที่ลงทุนในตัวของตราสาร
ค่ะค่ะ
ครับ
นะซึ่งในส่วนของตัวนี้เนี่ยถ้าตราสารถ้าเกิดความเสี่ยงด้านอื่นเนี่ยมันยังพอหาทางปิดได้
ค่ะ
อืม
แต่ความเสี่ยงที่มาจากความผันผวนที่มันขึ้นลงไม่คาดเดาไม่ได้เนี่ยมันหาทางปิดความเสี่ยงได้ค่อนข้างยาก
อื
อืมครับ
ม
ถ้าไม่มีตราสารประเภทนี้มาคอยช่วยเหลือ
อืมได้ครับ
ค่ะ ดังนั้นก็คือข้อควรระวังสำคัญสำหรับความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้น เพราะว่าถ้าเราเนี่ยลงทุนผิดทางด้านของประเภทเองก็อาจจะทำให้เกิดการขาดทุนอย่างรุนแรงด้วย
คือทุกอย่างมีประโยชน์ก็มีโทษแฝงอยู่ก็
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่
ต้องระวังระวังครับได้ครับ
ค่ะเอาละค่ะวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากนะ
โอเคครับ
ขอบคุณมากเลยครับอาจารย์
คะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครับ
วันนี้ก็มาแนะนำกันนะครับถึงตราสารใหม่ๆคือบ้านเราก็คงจะต้องพยายามทยอยคลอดพวกตราสารเหล่านี้ออกมาคือไม่ได้มีประโยชน์ในแง่มิติของนักลงทุนอย่างเดียวตัวรัฐบาลเองตัวธนาคารกลางเองเนี่ยก็จะสามารถใช้ประโยชน์จากตลาดที่มีประสิทธิภาพในการประเมินด้านต่างๆอัตราดอกเบี้ยหรือว่าแนวโน้มเงินเฟ้อในอนาคตได้
ใช่แล้วค่ะ
จากการมุมมองของตลาดเหมือนกันนะครับนี่คือเรื่องที่นำมาฝากกันในวันนี้ครับ
อืม ถูกต้อง ค่ะ ต่อเนื่องกันนะคะสำหรับ Econ Watch ค่ะหมายข่าวเศรษฐกิจที่น่าสนใจประจำวันนี้นะคะ วันนี้เองค่ะท่านนายกรัฐมนตรีนะคะจะไปกล่าวปาฐกถาพิเศษนะคะในหัวข้อความเสี่ยงเศรษฐกิจไทยกับการเติบโตของ จี ดี พี ปี ห้าสี่ ต้องติดตามกันนะคะว่าการจัดงานในครั้งนี้นั้นจะมีกูรูแวดวงทางการเงินเศรษฐกิจและตลาดทุนแต่ละท่านนั้นมาให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับมุมมองเศรษฐกิจในปีหน้าอย่างไรบ้างค่ะ
ส่วนช่วงนี้นะครับหลายคนบอกว่าใช้บริการของธนาคารพาณิชย์ไม่ค่อยปลอดภัยครับก็มีธนาคารพาณิชย์บ้านเราสี่แห่งนะครับนำร่องโดยธนาคารไทยพาณิชย์วันนี้ครับจะมาประกาศถึงแนวทางในการให้บริการผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับ
ยังคงต้องเกาะติดสถานการณ์น้ำท่วมอย่างใกล้ชิดนะคะ โดยเฉพาะริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ เพราะว่ามีหลายชุมชนในพื้นที่บริเวณดังกล่าวนั้นได้รับผลกระทบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งทางกรุงเทพมหานครก็เตรียมที่จะดูแลอย่างทั่วถึงด้วยค่ะ
หุ้นไทยวันนี้จะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวไปติดตามกันต่อกับรายการ Get Set ครับช่วงนี้หมดเวลาของรายการเราแล้วนะครับเราทั้งสามคนและทีมงานขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ